สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาล้างหน้าแบบสนุกกันนะคะ วันนี้ล้างกับสบู่น้อง Cinn ค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ เรานำน้องใส่ถุงตาข่ายค่ะ หลังจากนั้นก็ขยี้ให้เกิดฟองนะคะ เมื่อได้ฟองแบบที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็นำฟองนี้ค่ะมาทำความสะอาดใบหน้าได้เลย หน้าของเราจะต้องเปียกหมาดๆด้วยนะคะ หลังจากที่เรานำฟองมาทำความสะอาดผิวหน้าแล้วนะคะ ทิ้งไว้บนผิวหน้าสัก 30-40 วินาทีก็ได้นะคะทุกคน เพื่อให้สารสกัดที่อยู่ในตัวน้องเนี่ยทำปฏิกิริยากับผิวหน้าของเรานะคะ น้อง Cinn ช่วยในเรื่องของให้ความชุ่มชื้น ลดอาการอักเสบนะคะ ที่สำคัญสิวผดผิวแพ้ง่ายน้องช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะล้างหน้าออกนะคะ ใช้เป็นประจำผิวจะชุ่มชื่นขึ้นนะคะทุกคน ฝากน้อง Cinn ด้วยนะคะ